คราวนี้เราข้ามมาที่ฝั่งเมกานะครับ เราอยู่ที่ร้าน Spirit Toy นะครับ นี่มาเจอตัวนี้นะครับ เป็นงานลามู กับเทนนะ นี่ตัวนี้เป็น action figure นะครับ งานของ Aniplex นะ ตัวนี้ อ๋อมีทรงผมให้ด้วยให้เปลี่ยนนะครับ ผมสยายแล้วก็เอฟเฟกต์หน้านะตามนี้ นี่งานค่อนข้างสวยนะ งานดีงานดี หน้าเหมือนด้วย ก็เจอแล้วก็มาเจอตัวนี้นะ ที่เป็นงานอิชิบังฟูจินะรางวัล A นะ ตัว หัวของกันดั้มฟรีดอมนะครับ ตัวนี้ 3,000 กว่านะ 3,800 นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นงานมาจากญี่ปุ่นนะ เป็นตัวเดียวถ้าบ้านเราแหละแต่ว่ามันด้วยที่ว่า story เขาหิ้วมาจากญี่ปุ่นมันก็เลยขายแพงกว่านิดหน่อยนะ ก็ใครที่ไม่อยากสุ่มก็มาจับจองไปได้ นะ อันนี้ผมก็ชอบนะ แต่เราหาราคาที่มันย่อมเยาวกว่านี้หน่อย อันนี้แรงไม่นิดสำหรับผม อันนี้พอขึ้นมาเลื่อนมาชั้น2นะที่ร้านเกมฟลิกนะครับ ที่ขึ้นมาเลื่อนมานะ เขาเป็นนายขายเกมแหละแต่ว่ามาสะดุดตากับเจ้านี่นะ นี่ตัว เหมือนจะเป็น figure size ใหญ่ของ Skullpanda ใช่ไหมแบบใสนะแล้วมีไฟข้างในด้วย นี่ ก็พอใส่ไฟเข้าไปก็นี่ก็ดูดีนะ Love Always Win สวยดีสวยดี สะดุดตาเนี่ย อันนี้ไม่เคยเห็นฮะ มันเป็นลายมิกุนะ แต่ว่ามันอยู่ในตู้กล่องสุ่มอ่ะ มันเป็นเหมือน snowball อ่ะ แล้วมีมิกุอยู่ข้างในนะ นี่ก็สวยดีนะ ไม่รู้มันคือกล่องสุ่มไหนเดี๋ยวจะลองหาถามก็ดู <laughs> สรุปพี่ถามมาแล้วนะหมดไปแล้วนะอันนี้ ไม่มีแล้วมิกุ snowball ว้าเราเพิ่งมาเห็นนะ เจอกล่องสุ่มตัวนี้ชอบเลยเป็นโนรินะครับ แต่ว่าถือกล้อง กล้องถ่ายรูปเนาะ เป็นกล้องตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็สวยดี550ละ ตัวนี้สวยตัวนี้สวย ชอบที่มันถือกล้องนี่แหละ นี้มาในชั้น3นะครับ ในส่วนของพวก showcase นะ อันนี้มาเจอของน่าสนใจนะ อันนี้คือสำหรับคนที่ชื่นชอบ Monster Hunter นะครับ ตัวนี้ พวกนี้เป็นตัว figure นะ ไซส์เล็กนะครับ มานี้ นะไซส์10 เซนนะ ของ Monster Hunter นะ ตัว นี่ เพียบนะฮะ เต็มไปหมดนะสำหรับคนที่ชื่นชอบ Monster Hunter นะเรียกว่า น่าจะครบแล้วมั้งเกือบครบเลยเนี่ย ตัวข้างล่างจะมีร้านที่เป็นพวกตัว Monster นะ นี่ เต็มไปหมด นี่ตู้นี้เรียกว่าเป็นตู้ของ คนที่รักมอนฮันจริงๆ นี่แม้ขนาดพวกนี้ยังมีเลยพวกตัวเล็กนี่ไอหมูนี่ก็มี <laughs> อันนี้ตัวที่เป็นตัวเอกนะตัวละครก็มีนะฮะ เป็นเซตนะไม่แพงเลยนะ300-400เอง เจ๋งดีเจ๋งดี อ้าวนี่มาในร้านนี้เจอตัวนี้ กล้องแคนนอนที่เราเคยซื้อไปรีวิวแล้วนะแต่ว่าทีนี้มันมีอันใหม่ออกมาเห็นนี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เป็นร่างของ Optimus Prime นะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีดำเป็น Nemesis Prime นะ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะปกติจะเห็นตัวนี้ ที่เป็น Decepticon นะกับอีกอันหนึ่งที่เป็นของ Optimus แดงขาวนะครับ แต่อันนี้เป็นร่าง Nemesis โอ้โห ออกมาครบร่างเลย เจ๋งดีแล้วก็นี่ ตัวนี้เป็น Soundwave นะ โทมี่ทาการ่าแท้นะครับแต่เป็นสีทองนะฮะ เป็น golden โอ้โหครบรอบ35ปีนะ Transformer นะ เป็น golden Soundwave นะ ทองอลาม
ไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้ยนี่มาเจองาน Candy Toy นะที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์นะ ตั้งแต่ดูมาเนี่ยผมว่าที่เนี่ยถูกสุดเพราะอย่างเงี้ยตัวนี้สวยนะ เป็นตัวใสนะกับมอเตอร์ไซค์ V1 Cyclone นะครับ150เท่านั้นเอง นี่ แล้วเซตอย่างเงี้ยนะเซตข้างหลังนะที่เป็นแบบว่าตัวพร้อมฉากที่วิ่งบนเขื่อนใช่ไหมอันนั้น350เองนะมี2ตัวด้วย อันนี้ผมว่าผมเห็นเป็นชุดไรเดอร์ที่ถูกสุดละหรือว่าอย่างเงี้ย ตัว V3 นี่300ใช่ไหม เราซื้อไปทำสีก็กล่องหนึ่งก็250แล้วทำสีอีกโอ้โห อันนี้ออกมาแต่ของเราสวยกว่า <laughs> ไปย้อนดูในคลิปได้นะครับผมทำตัวเล็กๆไว้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ถือว่าราคาถูกนะนี่โอ้โหดูดิ ราคาถือว่าราคาดีเลยที่มัน อันนี้เป็นไรเดอร์ใหม่ใช่ไหมอิจิโกะป่ะ นี่เดี๋ยวสนใจตัวนี้จริงๆตัวนี้ราคาดี สวยดีสวยดีตัวใส จะบอกว่าตอนนี้ร้านนี้อยู่ชั้น3นะครับขึ้นบันไดเลื่อนมาเลี้ยวซ้ายนะ ก็จะเจอมันเป็นร้านที่เขาขายพวกงานเล็กๆตัวเล็กๆพวกเนี้ยงานที่เป็นงาน Candy Toy นะ แต่ผมว่าที่เนี่ยขายราคาดีกว่าที่มิก ถ้าใครชอบงานแบบนี้ที่มิกจะมีเยอะ มีให้เลือกเยอะแต่ว่าที่เนี่ยราคาจะย่อมเยาวมากนะอย่างเงี้ย อย่างเซ็ตเนี่ยเห็นไหมอีกาอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอ่ะ150 300เนี่ยตัวไม่แพงเห็นไหม แล้วแต่ตัวนะครับ ตัวเล็กนี่ก็ไม่แพงมากนะ หรือจะเป็นงานอย่างเงี้ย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  งานยานของ Double Zeta ใช่ไหม เนี่ย250เองนะ ใช่ไหมนี่งานไซส์ใหญ่นะประมาณ10 เซนเลยนะหรือว่ากันดั้ม V กันดั้มเนี่ยก็250เอง นี่อย่างงานคินิคุแมนนี่ก็200เองนะ ปกติถ้าเราเห็นที่มิกอะราคามันจะสูงกว่านี้นะ ถ้าถามผม เนี่ยอย่างพวกงานเนี่ยพวกตระกูลเนี่ย ที่เป็นหุ่นเซนไตซูเปอร์โรบอทเนี่ย พวกเนี้ย เนี่ยมีเยอะมากเลยนะฮะ กับที่นี่นะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย100 200อะไรประมาณนี้200 300เต็มที่เลยนะ นี่อย่างตัวเนี้ยเทสจิน ตัวหมายเลข17เนี่ย400เองนะกล่องเนี้ย งาน banpresto แท้ด้วยนะยังแพ็คยังไม่แกะเลย เว้ยโหถือว่าราคานี้ แจ่มจริงๆ ใครชอบงานพวกเอมาคอสแบบนี้ก็150เองเห็นไหม หรือว่าจะเป็นงานพร้อมฉากเนี้ย ในคู่มาชินก้านี่ก็สวย มาชินก้ากับเกตมาชินก้านะ เซตในคู่นี้ก็สวย มีพวกตัวหลังก็ครบเลยนะเห็นไหม แต่ข้างหลังนั้นเป็นงานเรซินนะ เรซินจะ เนื้อจะแข็งกว่าตัวงาน PVC นะพวกนี้เป็นงาน PVC นะ คนละเนื้อกันแต่ว่าราคาดีราคาดี อันนี้อยู่ในร้าน banpresto นะครับ ก็มี figure ออกใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีคู่นี้ จากยูยูฮาคุโชนะครบรอบ30 ปีนะครับพี่น้องโทงุโร่ นะครับก็จะมีเนี่ยทั้งพี่น้องเลย เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์เพิ่งฉายไปนะครับใครที่ได้ดูก็หลายคนก็ชอบพี่น้องคู่นี้กันนะ ก็ เพิ่งออก แล้วก็มีนี่ ของ ไอดอลนะครับ ตัว ผมแดงนะครับ อันนี้ก็570นะ นี่ก็เพิ่งมาเหมือนกัน อ๋อนี่ ในส่วนของงาน WCF นะก็มีอันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับเป็นงานซีน เขาเรียกอะไรเหมือนงานฉากรวมซีนประทับใจนะอันนี้ก็เป็นตอนที่ลูฟี่ก่อนออกจากเกาะใช่ไหมที่ซัดไก่ป่าตัวนี้ ใครดูตอนแรกๆนะที่มันกัดแขนเชงคูขาดนะฮะ <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นตอนที่ลูฟี่ช่วยโซโลนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตอนที่อุซุปคุยกับ เรียกอะไร แฟนเขานะตอนจะได้เรือนะครับ Going Merry นะจำชื่ออะไรคาน่าใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซีนที่โซโลสู้กับมีฮอคครั้งแรก ฉันไม่ยอมให้แกฟันด้านหลังหรอก เกือบตาย นะครับอันนี้เป็นซีนรวมนะงาน WCF นะ ก็ แปลกดี อันนี้เป็นในส่วนของ Relax Time นะครับ figure สาวน้อย เซ็กซี่ ก็จะเป็นลามูนะครับอันนี้เป็นลามูในเวอร์ชั่นของ Relax Time นะครับ นี่ก็จะเป็น pose นี้ pose หันหลังนี่ pose นี้ pose นี้ อันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่นะ งานลามูนะครับ ในส่วนของชั้น 4 นะครับ นี่จะมีร้าน figure นะ Angel Toy นะครับ Figure and Toy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกงานปั้นนะ งาน statue นะ นี่พวกงานพวกนี้นะ แต่ว่างานร้านนี้จะเป็นงานค่อนข้างเรียกอะไร ผมว่างานเขาค่อนข้างสวยนะ ที่เขาเลือกมาขายในร้านนี้นะ อันนี้จะถูกจริตเราหน่อยนี่อย่างเงี้ย อย่างเซตมอลลี่นี่ก็สวยนะเห็นไหม ดูดิ เป็นมอลลี่กับมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แนวแบบเป็นเครื่องจักรแบบว่า steampunk หน่อย นะงานค่อนข้างเท่เลย detail เขานี่สวยมากนะ เห็นไหม นี่ เป็นมอลลี่ที่รู้สึกว่าเราอยากเก็บ ชุดหนึ่งเลยทีเดียว นี่ไอตัวข้างหลังเนี่ยที่เป็นล้ออะไรเงี้ย เห็นไหม เท่ดีเท่ดี นี่ตัวละ เท่านี้นะ20,000นะครับ แล้วก็ เนี่ยงานเขาจะเป็นงาน detail เท่ๆนะ งานเขาจะสวยๆ detail เยอะๆนะ นี่อย่างเงี้ยอย่าง Suicide Squad เงี้ยเห็นไหม ตัว เห็นไหมงานก็จะสวยเลย อันนี้เป็นชุดผ้านะฮะ พร้อมฐานนะ ตัวนี้53,000ราคาเท่าๆกันก็ถ้าเป็นของเล่นก็จะได้ลายการ์ตูนก็จะได้นี่ เซตไคโดนะครับ แต่เป็นไคโดเวอร์ชันหนุ่มนะ เห็นไหม อันนี้เป็นไคโดตอนหนุ่ม สมัยตอนที่เขา ที่เป็นร่างหนุ่มนะนี่แต่เดี๋ยวนี้ นี่โมโมะอยู่นะ เพราะว่าเขามีร่างแก่ให้นะนี่เขามีหัวแก่ให้เปลี่ยน เราจะเป็นหัวตอนแก่ก็ได้ ก็อยู่ที่เราจะใส่นะ ว่าอยากได้ร่างไหนนะ เท่ดี อันนี้เป็น ไคโดใช่ไหม แล้วก็อันนี้ด้านล่างด้านนี้ก็เป็นไคโดเหมือนแต่เป็นตอนร่างมังกรนะ ต่อสู้กับลูฟี่เกียร์5นะ นี่เรื่องนี้ก็เป็นไคโดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นไคโดยืนเฉยๆแต่มีไฟด้วยนะ มีไฟกระพริบ มีไฟกระพริบอยู่ที่ตรงเอฟเฟกต์นะ อันนี้ก็เจ๋งดีนะ อันนี้ local มาก อันนี้คือรถขายส้มตำหมูปิ้ง นะครับ กับอันนี้ ขายพวกวัฟเฟิล นี่ วัฟเฟิลขนมรังผึ้งนะของไทยนะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนพวก แบบจำลองอะไรเงี้ย ของพวกแผงลอยไทยนะ ทำค่อนข้างดีนะเห็นไหมมีกล่องโฟมมีลังโค้กข้างล่างด้วย อันนี้เป็นรถเข็นสังกะสีนะ เห็นไหม สวยดีสวยดีสวยดี ไทยไทย ตอนนี้บนชั้น 7 จะมีงานกิจกรรมจัดเป็นงานกล้องนะ พวกกล้องฟิล์มเขาก็จะขึ้นมาขายกันที่ชั้น 7 นะ แต่ว่าเห็นว่าคนเงียบๆนะ สำหรับกล้องฟิล์มนะ อันนี้มาในส่วนของ food court นะฮะ ก็ มันก็จะมีเกมตู้นะ นี่เป็นเกมบาร์นะครับ เฮ้ยเราเห็นพี่คนนี้เขาเล่นนะ นี่ เขาชูดมายังไม่พลาดเลยนะ ตอนนี้แต้ม170กว่าละ stage 2ตอนนี้เป็น stage 2ใครเคยเล่นจะพอจะเข้าใจนะครับ เอา เริ่มมีอาการเหนื่อยให้เห็น ตอนนี้มีพูดพลาดบ้างแล้ว รัว โอ้ สุดยอด ผมนั่งขยับมาหน่อย Excellent 496อ๋อมันคืออะไรอ่ะเซตโหมด1อ๋อจบแล้วได้400กว่าเกือบ500สุดยอด นี่กล่องสุ่มอันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นกล่องสุ่มของก็อดซิลล่านะมี2เซตนะครับอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มของพวกเมกาก็อดซิลล่านะสวย นี่เห็นไหมเห็นไหมรู้จักปกไหม ก็ตระกูลเมกาก็อดซิลล่าแต่เข้าใจผมเข้าใจว่ามันจะแยกเป็นปีนะ ว่าปีไหนปีไหนสุ่มรังมี6ตัว นะครับแล้วก็อันนี้เป็นก็อดซิลล่า vs Kong อันนี้มีสุ่มมี4กล่อง450อันนี้แต่เขาไม่มีตัวโชว์นี่ เลยไม่แน่ใจว่าหน้าตายังไงสำหรับคนช่วงนี้นะเทรนก็อดซิลล่านะเฮ้ยแต่เมกาก็อดซิลล่าสวยว่ะ ไอตัวข้างบนก็ดีอันนี้ก็เป็นของก็อดซิลล่าเหมือนกันนะ นี่ เป็น SD นะไอตัวนี้มีเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมด้วย <laughs> อันนี้ตลกดีนะเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมเขานี่เห็นนะเป็นเกมเหมือนดราก้อนบอลนะแต่ว่าเป็นก็อดซิลล่านะ อันนี้เจ๋งดีนี่เจ๋งดี เป็น art toy นะงาน art toy เป็นเหมือนก็ตีความว่าก็อดซิลล่ามันเป็น เหมือนกับพวก เด็กมัธยมหรือนักเรียนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นชุดพละโรงเรียนญี่ปุ่น นี่นะสำหรับลายรถญี่ปุ่น ตัวนี้นะครับที่เคยเห็นในช่องภาคีสะพานเหล็กนะ นี่คือเขาทำสีแล้วนะอันนี้เคยเห็นแล้วนะ อันนี้คือตัวที่ใหม่ที่เขาเพิ่งทำกันนะเป็นรถอันนี้รถราเมงใช่ไหม
ดังโง่ดังโง่
อ๋อดังโง่ เป็นรถดังโง่กับรถตู้เกมนะ นี่ตู้เกมก็มีเด็กนั่งเล่นเกมด้วย ข้างบนเป็นรถขาย ปลา อ๋อ ไหนๆนะ อ๋อนี่ตรงนี้เขาทำเพิ่มให้ใช่ไหมฮะ อืม โอ้โหเพียบเลยขั้นตอนการทำนะฮะ
ใช่ครับ
นี่รถ อ๋อนี่คนละคันอ๋อนี่คือดังโง่ถูกไหม
ใช่
นี่คือของตัวนี้ แต่เราคงไม่มีปัญญาทำแน่นอน <laughs> เราทำไม่น่าจะออกมาสวยอย่างนี้อ๋อนี่กล่องตู้เกมเนี่ยขอดูตู้เกมหน่อย นี่ยังมีขายอยู่ไหมตอนนี้ของ
มีแต่หน้าร้านวันนี้หมดครับ
อ๋อวันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้ปลาสุดท้ายเลยไป แต่เดี๋ยวมีมาเติมอีกครับ
เอ๊ะตู้เกมที่มันเท่าไหร่นะ
เท่ากัน
เท่าไหร่นะ
900 990แต่มาจากช่องเขาเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษ
900กว่าบาท อ๋อนี่ก็บอก ถ้าเป็นภาคีส่วนลดพิเศษได้อีก <laughs> แต่ไม่มีของอะสิ
มีเดี๋ยวมาเติมครับ
เดี๋ยวมาเติมนะฮะ
แต่มีบางตัวอาจจะหมดนะ
อื
อา
ม
จจะมีไม่ครบอาจจะมีไม่
อันนี้แวะมาเดินตรงสะพานหันนะครับอันนี้เราไม่เคยเดินข้ามมาเลยนะ ก็คึกคักดีร้านของกินเยอะเป็นคนละ feel กับ ตรงฝั่งเมกาสะพานเหล็กนะตรงฝั่งคลองอ่างนี่คลองอ่างเหมือนกันนะ แต่ว่าที่นี่เขาจะแบบว่าขายของตลอดแนวเลย จะมีพวกร้านอาหารน่ากินเยอะไปหมด เรียกว่าผมว่าที่นี่มีชีวิตชีวานะใครจริงๆเดินดีนะเดินในตอนเย็นๆเนี่ยแดดร่มลมตกเนี่ยผมว่าข้ามมาเดินฝั่งสะพานหันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะ อันนี้คือเราเดินเข้ามาในตรอกนะผมเห็นว่าตรอกมันสวยดีเลยเดินเข้ามาดูนะฮะ โอ้ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆสวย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 จริง เขาทำดีนี่มีโฮสเทลด้วย โอ้ มาโฮสเทล โอ้โห โอ้สวย เขาเป็นตึกเก่า นี่ โอ้บรรยากาศดีที่นี่ น่าสนใจน่าสนใจอันนี้คือเดินจากตัวเมกามานิดเดียวนะก็มาถึงที่นี่เลยนะ ก็ถือเป็นที่พักที่ใกล้ดีนะครับนี่ อาม่าคาเฟ่ด้วย นี่อยู่ที่กุ้ยช่ายสะพานหัน นี่เราสั่งกุ้ยช่ายสะพานหันไว้ เขามีกุ้ยช่ายหลายแบบนะนี่ แล้วก็ผมสั่งเป็นตัวนี้เป็นกุ้ยช่ายเบอร์เกอร์ กับกุ้ยช่ายทอดเพราะเอิญว่าหมดแล้วเขาเหลือแค่4 ชิ้นนะไม่งั้นผมจะสั่งกุ้ยช่ายต่อไข่ด้วย เพราะมันหมดพอดี ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะแล้วนี้เราเป็นวันประมาณกลางเดือนธันวานะครับของ ปลายปี66พอดีนะ ก็วันนี้เรานอกจากพามา ดูของเล่นแล้วเรายังพามาเที่ยวย่านสะพานหันด้วยนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> คือมันใกล้ขนาดนี้เลยนะดู นู่น เมก้าพลาซ่าอยู่นู่น เห็นไหม เราแค่เดินข้ามฟากมานิดเดียวนะข้ามถนนมานะครับก็จะเป็นฝั่งสะพานหันนะ ไม่ใช่คลองไม่ใช่ฝั่งที่อยู่หลัง ออยวันนะอันนั้นตรงนั้นคือเราจะเรียกว่าคลององอ่างนะครับแต่ตรงนี้มันคือข้ามมาอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่เคยมาเนี่ยผมก็จะบอกว่า ผมก็เพิ่งเคยมาตอนนี้เขาทำใหม่เหมือนกันนะเพราะว่ามี เขาเรียกอะไร ของน่าสนใจของกินเยอะของกินเยอะของน่าอร่อยเยอะแยะหมดเลยเนี่ยอย่างที่บอกซื้อกุ้ยช่ายกลับมาด้วย <laughs> ประมาณนี้ใครดูหนังเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ